สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันเลยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Jkz Biker นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชันที่กากที่สุด เอ้ย เวอร์ชันที่เก่าที่สุดนะครับผม ไม่เชิงว่าเก่าที่สุดหรอก แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่หลายคน อาจจะไม่ค่อยได้กลับมาเล่นแล้วนะครับ แต่ วันนี้นะฮะ ด้วยความที่ ผม ไม่มีเกมเล่นแล้วนะครับ ก็เลยต้องอัดเกม Minecraft นั่นเองนะครับ หลังจากที่หายไป 2-3 สัปดาห์นั่นเอง แต่วันนี้ผมกลับมาแล้วในเกม Minecraft นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะ เอาชีวิตรอดยังไงนะ ผมก็จะเขียนเป็น My World เป็น โอ้ย ขออภัยเสียงรบกวนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยนะครับ จะเขียนเป็น Jkz Biker จะแบ่งเป็นซีซั่นไปนะฮะ ก็อาจจะทำอะไรไม่ได้มาก แต่ว่า เราบอกเลยนะว่าครั้งนี้ไม่ได้มาธรรมดานั่นเองนะครับ Jkz Biker ซีซั่นที่1นั่นเองนะฮะ เราจะแบ่งเป็นซีซั่นนะฮะ ผมจะขออุบไว้ก่อนนะฮะ เราจะใส่ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ เราไม่ใส่ซีนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มา generate world กันเลยดีกว่า เราจะได้ไบโอมแบบไหนนะครับผม มาดูกันเลย ซึ่ง EP นี้ก็จะทำไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ อุ้ย ประการแรกเราต้อง โอ้โห มันมีพวกไบโอม ด้วยอ่ะ สุดยอดมากเลยอ่ะ ตาตัวเกม ก็รออัปเดตโทรศัพท์กันต่อไปนะครับผม ระหว่างนี้ก็อดทนดูโทรศัพท์กากๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ เราดูติดตามเลยนะว่าผมจะซื้อรุ่นอะไรนะ แล้วก็จะมารีวิวหรือเปล่าก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เริ่มตัดไม้เป็นอันดับแรกนะฮะ ก็ Survival นี่ผมก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้วนะ ไม่ได้เล่นมาตั้งนาน ผมมาเล่นประมาณ 2-3 อาทิตย์นี้เองนะฮะ หรือไม่ก็นั่นแหละฮะ 2-3 อาทิตย์นะฮะ ด้วยความที่รู้สึกว่า เฮ้ย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดี ก็เลย อ่ะ ไหนๆก็มีคนร้องเรียกว่า เอ้ยพี่เมื่อไหร่จะแคสเกมพี่ทำเกมดีกว่า ก็เลยต้องทำนะครับผม ก็เลย อ่ะ ไหนๆก็เราชอบในสิ่งที่ทำแบบนี้อยู่แล้ว เราก็ทำไปเลยเลยครับ การที่เราชอบอะไรเราก็ต้องทำในสิ่งตรงนั้น มันถึงจะมีความสุขใช่ไหมล่ะครับผม อันนี้สาระนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดไม้นะฮะ โอ้โห ไม้สูงจริงๆ เราจะ พอตัดไม้เสร็จปุ๊บใช่ไหม พอเราแบบมีทรัพยากรนิดนึงก็ เราก็ค่อยๆย้ายทีมกันไปนะฮะ โอเค นี่เรารู้สึกว่าน่าจะพอแล้วนะ สิ่งแรกที่เราจะทำคือ นี่เราเจอป่าแล้วนะฮะ ค่อนข้างจะ มีแกะอยู่นะฮะ ก็จะอาศัยถ้ำกากๆนี้ไปก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่าทรัพยากรก็ เอ้ย กระตุกอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะปรับ render distance เป็นต่ำๆกว่านะครับ เพื่อลดความกระตุกของตัวเกมนะฮะ ก็เฮ้ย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 อย่าเพิ่งนะ ใจเย็นนะ มาละ ลดเฟรม ลด render distance หรือว่า อะไรนะ เรียกว่าระยะการมองเห็นให้ลดลงนะฮะ ก็เพื่อจะได้ ลดความกระตุกนิดนึงนะฮะ โอเค แล้วก็ได้หินนะ เราไม่ต้องไปหาที่ไหนอะ ก็เราจะอาศัยอยู่ถ้ำนี้ไปสักระยะหนึ่งนะฮะ แล้วก็ค่อย ออกไปนะฮะ ค่อยออกไปหาถิ่นฐานใหม่นะ ที่มันดีกว่าเดิมนะ อุ้ย เจอทหารด้วย โอ้โห ยังไม่ค่ำคืนเราก็เจอฐานแล้วท่านผู้ชม เป็นอะไรที่ Amazing มากนะฮะ การใช้ชีวิตอยู่ใน Survival ใน Minecraft Survival นั้นนะฮะ ก็คือว่าเราต้อง สิ่งที่แบบ ถ้าคืนแรกเราเจอฐานนี่ เรื่องคบไฟนี่ไม่ต้องไปหาไกลนะ มันก็มีอยู่แล้วนะฮะ เราก็ตัดไม้นะ ตัดไม้ทำลายป่านะฮะ อย่ามาเป็นหนูเนยรักโลกในเกมนี้เลยนะฮะ ก็เกมนี้ถ้าไม่ตัดไม้ทำลายป่าเราก็อยู่ไม่ได้นะครับผม หนูเนยนักโลกครับ ใน Minecraft นี้ไม่ต้องแล้วหนูเนยนักรักโลก เขาจะเปลี่ยนเป็นนักโลก หนูเนยรักโลก เอ้ยหนูเลย เอ้ยทุย หนูเนยรักโลกก็ งดไปเลยนะฮะ ไม่ต้องมาใช้กับผมนะฮะ ผมไม่รักโลกฮะ รักโลก ไม่รักโลกใน Minecraft อะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว เราก็ต้องแบบเก็บทรัพยากรไว้ใช้บ้างอะไรบ้าง ก็ถูกทำลายไปแล้วก็ต้องปลูกทดแทนบ้างเป็นธรรมดา แต่ในที่นี้คือเรายังปลูกทดแทนไม่ได้ไง คือเราต้องใช้ก่อนไง เข้าใจปะ คือ เราจะมาโลกสวยใน Minecraft ไม่ได้ เข้าใจปะ ยิ่งโลกสวยมันยิ่งแบบโอ้ยไอห่าซอมบี้ก็ดุนะฮะ ก็เอ้ย เราได้แสงสว่างแล้วฮะ โอ้ สุดยอด Amazing มากเลยครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็เจอเหมืองอีกเหมืองนึงนะครับผม เราก็ออกไปกันเลยดีกว่า ออกไปสู่ฟ้า อย่าได้มองลงมา มองลงมาแล้วเจออะไร เจอดินนี่ครับผม แฮ่ ช่างมันเถอะนะครับ โอ้ย เหมืองลึกนะเนี่ย โอ้ย เราจะขุดถ่านแล้วกัน นะครับ เราจะมาดูกันว่า คืนแรกผมจะตายไหมนะฮะ คือ Survival คืนแรกก็อยากเป็นที่ดูที่หลายๆคนมาก็ บางคนก็เล่นแบบเอาชีวิตรอดแบบ Amazing มากฮะ ก็คือแทบไม่ตายเลย แต่มาดูกันว่าผมจะตายหรือเปล่าใน Survival ครั้งแรกนะฮะ หลังจากที่ห่างหายกันไปตั้งนานนะฮะ กระปักทอสเพื่อเพิ่มความสว่างนั่นเองนะครับ โอ้ยถ่านเจอเยอะมาก อุ้ยลาวา ลาวาฮะ ลาวาฮะ ขอเจอเหล็ก เหล็กต้องมาแล้วสิ นะฮะ เหล็กต้องมาแล้วสิ ไม่มาไม่ได้นะ อย่าทำอย่างนี้กับเรานะฮะ ก็นั่นแหละ อย่าทำอย่างนี้กับเราเลย ก็เหล็กก็ต้องมาแล้วล่ะ นะ บอกเลย เหล็กก็ต้องมาแล้วล่ะ ไม่เจอวะเฮ้ย ก็ขุดฐานแค่ขำๆไว้ก่อนนะฮะ ใครมาแน่นอกแถวนี้ เราไม่ยอมนะฮะ โอเค อย่าถามว่าโลกเกมโหลดได้จากที่ไหนนะฮะ ก็ อ้าว อ๋อ เจอแล้วครับเหล็ก โอ้ ส่วน crafting table ก็ปล่อยไปในนั้นฮะ ป้าเถือง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับป้าเถืองวะเนี่ย อุ้ยเหล็ก เหล็ก โอ้โห เหล็กเยอะมากอ่ะ 6ก้อนเนี่ย อู้ ย่า คืนแรกเราจะ ใช้ชีวิตอย่างประหยัดนะฮะ ไม่ใช่ประหยัดนะฮะ อุ้ย คืนแรกก็ลงเหมืองเลยเหรอ ป้านะ โอ้ย falling damage โอ้โห ใหญ่นะเนี่ย งั้นเดี๋ยวไว้ค่อยมาสำรวจแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องหาทรัพยากรก่อนนะกัน ได้พอของปากของคองก็โอเคแล้วอะไม่ต้องการอะไรมากนะฮะ เขาแบบมีทรัพยากรใช้ก็โอเคแล้ว ไม่ต้องการอะไรมากนะฮะ ไม่ต้องอะไรหรอกนะฮะ ก็ทำตามปะ ปะ อุ้ย ซอมบี้มาทำไมล่ะเนี่ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาตกใจจริงๆนะครับ โอ้ย ซอมบี้ แถวนี้ต้องมีสปาวแน่เลย ไม่ไหวแล้ว ซอมบี้อย่าเข้ามาใกล้เราเลย เราไม่ทำอะไรกับนายเลยนะเนี่ย เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เอ้ย ตายแล้วอะ โอ้ย สุดยอด สุดยอดมาก อันตรายนะครับตรงนี้ มาจากทางไหนอะ ทางนี้เหรอ แม่มันไม่ค่อย generate เลยอะ หรือว่าผมปรับ render distance น้อยไปป่าวะ โอ้ย กลับมาที่เดิมนะฮะ โอ้ย รู้สึกน้องรู้สึกจะมีความสุขกับการดูเพลง แน่นอกนะฮะ ก็ เพลงนี้ก็เป็น เพลงที่ยอดฮิตของใครหลายๆคนนะ ขอดูเธอหน่อย เปิดอะไรวะ อ๋อใจที่ยังไม่แตกเปิดอกนะฮะ ผมว่าแน่นอกนะครับโอเค ว่าไป จะมืดแล้วอะเราต้องหาที่ที่แบบหลบกบดานก่อน อุ้ยเชี่ยตกใจ โอ้ยมาไม่บอกไม่กล่าวคุณเลยอะก็ตกใจนะเนี่ย ลองสร้างบ้านกากๆไปแล้วก็ละกัน ตกใจจริงๆนะฮะ มาจากไหนก็ไม่รู้โอ้ยคืนนี้จะรอดไหมเนี่ย คืนนี้จะรอดจาก Survivor ไหมเนี่ยโอ้โหซอมบี้มารัวเลยอะ เราผิดอะไรเนี่ยซอมบี้เนื้อซอมบี้ไหนก็ไม่ drop ให้เรานะ ดูคนเราอะดูซอมบี้เราทำอะเอ้ย drop ให้เราด้วย อ๋อแต่เราไม่เห็นเองนะฮะเราก็จะใช้เนื้อซอมบี้ประทังชีวิตไว้ก่อนนะครับผม น่าติดสถานะ hunger เลยนะฮะ หลายคนถามว่าสถานะ hunger คืออะไรก็คือ สถานะที่ สถานีที่แบบกินเวลากินเนื้อซอมบี้แล้วมันจะติดพิษนะฮะอะไรประมาณนั้น นะฮะคือสถานะ hunger นะฮะก็ เราก็จะอัปเดตความนิดนึงแล้วกัน แรกๆก็ใครที่แบบ ไม่เต็มด้วย แฮมีปะวะ ไม่มีแล้วใช่ไหม คอยจะระหวาดระแวงนะฮะ โอ้ยแกะ แกะ แกะขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อหน่อย หนีไปไหนอะน้องหมู โอ้ยได้เนื้อ2อันนะ คุ้มค่าเลยทีเดียว หลังจากที่เสี่ยงชีวิตมาตั้งนาน นะ เอาเฮ้ยขึ้นไม่ได้อีกโอ้บันไล บันเทิงละเธอ บันเทิงละอย่ามานะ ซอมบี้อย่ามานะ ซอมบี้อย่ามานะ เอ้ยจะเดินไปไหนล่ะ เอากระตุกซะงั้นเอาเอ้ยอย่าเดินดิแม่ โธ่เอ้ยอย่าเดินอย่าเดินถอยหลังสิมันจะมืดแล้วขึ้นเร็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 วเฮ้ยอย่าเพิ่งกระตุกฮึดฮึดฮึดนั่นไงฮึดอ่ะ วางบล็อกละ รอดตายไปฮะ โอ้สุดยอด Amazing มากนะฮะเป็นการเอาชีวิตรอดที่ ลุ้นนะฮะเอากระตุกอีก ไอ้บ้าเอ้ยเจ้าบ้ากระมังเป็นอะไรของมันเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมฉันถึงอยากกระตุกก็ไม่รู้เนี่ย สักครู่ละกันนะครับ ทำไมฉันก็ไม่รู้ทำไมฉันจู่ๆฉันถึงแยกกระตุก ไหนมันไม่ใช่เวลากระตุกเลยนะ ช่วงเวลาเป็นเงินเป็นทองนั่นไหน กินอาหารประทังชีวิตนะฮะ เนี่ยฮะผมไม่ได้เดินเองนะฮะ ก็ต้องเช็ดถูกันต่อไป เนี่ย สำหรับคืนแรกก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ก็รอโอ้ย outdoor ประตูซะหน่อยดีกว่าไป มีประตูแล้วฮะนี่เหรอเรียกว่าบ้าน โอ้โหมืดนะเนี่ยไม่เอาดีกว่าเราไม่เอาไปซ่อนดีกว่า กลัวฮะกลัว เราก็ต้อง กบดานอยู่ในถ้ำเนี่ยนะฮะ ทำอะไรไม่ได้ละนอกจากอยู่ในถ้ำเนี่ย นี่ก็ไปหาคนเดี๋ยว เช้ามาก็ค่อยไปหาขนแกะนะฮะ ใช้ชีวิตที่แบบชายฉกรรจ์มากนะฮะอยู่ในบ้านนะฮะ ฮะ ออกไปไม่มีซอมบี้ใช่ไหม ผมเสียวมันก็ตกไงประเด็น นั่นอะไรมา spider spider มา spider มา oh no oh no อย่าเพิ่งกระตุก oh no โอเค นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเราติดตามคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับสำหรับ Survivor Jkz Biker ซีซั่นที่ 1 ก็มีเท่านี้แหละครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ